ที่ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับ เชิญด้านนี้เลยครับนี่ กาแฟหนงคอฟฟี่ หลายท่านนะครับ ถามว่า มีประโยชน์ยังไงนะครับนะฮะมีประโยชน์ทั้ง ตัวกาแฟแล้วก็ตัวกล่องด้วยใช้แล้วเออทานแล้วก็อย่าทิ้งกล่องนะเพราะกล่องเนี่ยแต่ละกล่องเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีประโยชน์ นงคอฟฟี่นะครับหนึ่งกล่อง จะมีสิบซองอยู่ในในกล่องนี้ ทานเช้าได้ทานเย็นได้วันละสองซองก็ได้จะทานร้อนได้ทานเย็นได้นะครับถ้าชงเย็นก็ชงมาแล้วก็ใส่น้ำแข็งทานได้เลยรับรองว่ามีประโยชน์แล้วก็ ทานเล่นๆได้คาเฟอีนจะน้อยมากนะครับประโยชน์จะเยอะมากแล้วก็ช่วยลดความอ้วนโดยดูแลสุขภาพด้วย หมดกล่องแล้วนะฮะกาแฟนะฮะกล่องละสองร้อยห้าสิบนะครับถ้าซื้อหน้าร้านบะหมี่นะครับแต่ถ้าซื้อในเพจเนี่ยกล่องละสองร้อยเก้าสิบบาทครับประโยชน์เยอะฮะพอหมดแล้วกาแฟไม่มีแล้วในกล่อง กล่องก็จะมีประโยชน์ เอากล่องเปล่าๆเลยฮะ เจาะรูนะเอาคัตเตอร์เจาะ อะไรก็ได้ที่มันเจาะได้ มันก็จะเป็น กระปุกออมสินนี่นะฮะเห็นไหม เราก็ออมได้วันละบาทสองบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยใส่เข้าไปเต็มกล่องเมื่อไหร่ เราก็มีตังค์เก็บนะอ่าอันนี้ประโยชน์หนึ่งแล้วนะเป็นกระปุกออมสิน ประโยชน์ที่สอง อ่าสมมติหมดแล้วทานหมดแล้ว ก็พับกล่อง กล่องหนามากบอกได้เลยนะครับแข็งแรง เอ๊ะทำไมมันวางเกะกะดูฮะมาดูฮะมันวางเกะกะเนี่ยมันทำยังไงฮะ ก็ให้เป็นที่เป็นทางเลยฮะก็ใส่เข้าไป เกะกะเครื่องไม้เครื่องมือก็ใส่เข้าไป นะ สองประโยชน์แล้วนะ อีกหนึ่งประโยชน์ทำยังไงได้อ้าวก็เหมือนกันนะครับ มันจะออกคล้ายๆกันประโยชน์จะเยอะนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับก็คือ ทำกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็เอาพลาสติก แบบนี้ถุงแบบนี้นะฮะ ใส่ลงไป แล้วก็เจาะรูที่กล่องนะฮะ ที่ที่ที่ตูดกล่องนี่แหละเจาะรู ปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆนะครับน่ารักน่ารัก แล้วก็วางไว้หัวนอน หันมาก็เจอหน้าผมด้วยเห็นไหม เจอกล่อง กาแฟหนงคอฟฟี่ด้วย มันเป็นอะไรที่สดชื่นฮะตื่นมาแล้วเจอต้นไม้ต้นเล็กๆที่เราค่อยๆปลูกมันขึ้นมานะครับนะฮะ ตอนแรกอ่ะเราหันมาเราอาจจะยังไม่เห็นมันหรอก ถูกไหมฮะเพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่มันยังอยู่ในกล่องแต่พอมันโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย นั่นแหละมันจะมีความสุขกับการที่ว่าเอ๊ะ เราได้ปลูกมันขึ้นมาชุบชีวิตมันขึ้นมาอ่าเห็นไหม ประโยชน์หลายอย่างนะครับนี่แหละครับนงคอฟฟี่ ลองสั่งทานดูหรือมาซื้อที่หน้าร้านบะหมี่ก็ได้ นะครับ โอเคนะฮะ